พบกับ skin แชมเปี้ยนสุดเจ๋งโนวากำเงินของคุณไปเติมไว้คอเลยที่ PowerPay PowerPay ปลอดภัยไร้ refund ร้านเกิดเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ให้ดูความเมน Dawnbringer สวยมากอะ่ะ มี skin โคตรเยอะ อ๋อมีสอง skin นี้ไม่มีนะ วันนี้เราจะมารีวิว skin NOVA Riven ค่ะ ให้โอให้โอสวัสดีค่ะทุกคน มาดูท่ารีคอกัน ไว้นะจุ๊บมิง <laughs> ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นรีเวนนะ ชอบเล่น jungle มากเลย เพราะว่ามันแบบมันเล่นง่ายอ่ะ ง่ายกว่า พี ซี แล้วก็ gank ได้ดีด้วยนะ เวลาลงท่า
First blood.
skill Q ใช่ไหมมันจะมีสัญลักษณ์
Ally slain.
double kill ไป
Enemy double kill.
นั่นไง
Ally slain.
save เพื่อน save มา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 ไอลูเซียนมันสอง kill แล้ว เฮ้ย ปั๊มกลับพอดี ไอ้หนุ่ม ไปไหน อุ้ยทำเซียน ทำเซียน อย่าตาย อย่าตายเอส
Enemy slain.
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยทำไมผมไม่ได้
Shut down.
ผมตีตั้งนาน เค มามามา เฮ้ย อะไรอะ
On my way.
<laughs> เพื่อนลงมาไหม <laughs> ทำไมลงมาตรงเนี้ย โห ไม่เอาละ คิดว่าพ่อหนุ่มมะเร็งจะรอดหรือไม่ รอดกดหนึ่ง ไม่รอดกดสอง
Ally slain.
อู้ ไม่รอด แล้วคิดว่าผมจะได้คิวหรือไม่ นี่ครับ ได้กดหนึ่ง ไม่ได้กดสอง มาดี หืม หืม อะไร อะไรครับ <laughs>
You have slain an enemy.
เฮ้ย ดูอาลีนี่
On my way.
นี่มันป่าผมนะครับ อย่ามาทำซ่า อ้าว
Enemy slain.
ติด ยืนรอขาแข็งแล้วเนี่ยมา ไว้ให้รอด
You have slain an enemy.
เฮ้ย แย่งเขาเลย <laughs> มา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  มาไปไหนคะไปน้อง เฮ้ยเสียงตี ชับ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  เฮ้ย เพื่อน ตัวอะไรอะมาชิด โอเค มังกรตัวนี้เป็นของ เรา
Your team has slain the dragon.
เรียบร้อย ไปซื้อของแป๊บ เฮ้ย ผมเจอเขาอีกแล้วอ่ะเพื่อน เอาหน่อยดิทำไมไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่หลับ ไม่จำ อุ้ยเกือบตาย
You are on a killing spree.
มาแล้วจ้า ไม่ได้มาแก๊งเลยเลนนี้
Ally slain.
อุ้ยดุเดือดมาก เก็บสวย
Enemy double kill. Ally slain.
โอ้โห
Rampage.
<laughs> เนี่ย
Bottom turret is under attack.
เพื่อนต้องรักผมนะคะ เพราะว่าผมมาฆ่ามันให้
First.
โหดุเดือดเลยครับ มามามา เอ
Enemy slain.
อ อ้าว อยากได้มัม เอาเพื่อน โยโอ
Enemy slain.
ความหวังของหมู่บ้านครับยาโอฆ่ามัน
Ally slain.
เฮ้ย เราพบคนหิวอ่ะ เอ้า
Enemy killing spree.
ยังตาย อย่า ชัดดาว
Enemy slain.
เอาผมไม่ ได
Top turret is under attack.
้ ขโมยก่อน วิอยู่อยู่
Top turret is under attack.
อย่านะ ไว้ เพื่อนเร็วผมไปก่อนผมไปก่อนเราได้แล้วเนี่ย ไม่ปิงด้วย เอาเอาเอาอย่าอย่าตายแบบนี้
Ally slain. Enemy slain.
คนเปิดรอดครับคนตามตาย
Enemy double kill. Enemy slain. Ally slain.
อ๋อ ก็มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมจะตายเพื่อน หิว
Enemy killing spree. Shut down.
เฮ้ย เห็นไอเซนแล้วนึกถึงอาคาริเลย ไอนินจาไม่รวมกลุ่ม
You have slain an enemy.
มา
On my way.
มานี่ มานี่ เฮ้ย หยุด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 
Your team has stolen the dragon.
ฆ่ามัน โอ้ย นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ มาช่วยแล้ว
Ally slain.
ปุ๊บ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  ปุ๊บ
You have slain an enemy. Enemy slain.
เก่งมากทุกคน
On my way.
มาเลย มาลอน
Enemy turret On my way.
มาลอน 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 เพื่อน มาเอา buff jungle เขาตาย เนี่ย อาลีก็ตายแล้วดิ เอ้ยแล้วผมกับกาลิโอสองคนไม่น่าไหวอะ โอ้ย เอา buff ก่อน ป้อมเดี๋ยวก็ได้ ขอเล่นก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้โหเราบวกกัน บอกว่าขอเลสก่อน
Ally slain.
ไอลูเซียนจัดการมันครับ
Enemy double kill. Ally slain. You are on a killing spree.
เฮ้ย ไม่ดีมั้ง นี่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 เอาเลย
Bottom turret is under attack.
Enemy slain.
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาละผมโอ้โหย
Ally slain.
<laughs> หน้าด้านเก็บเลย
Enemy turret destroyed. Bottom turret is under attack.
รอดครับรอด ดูไปดูมาโล่ผมมันมีดาวแบบ ช่วยก่อนหนีไป โล่ผมมันมีดาวเหมือนสตาร์การเดียนเลย โอ้ย
Ally slain.
มาเร็วมาเร็วสกรรมมันสกรรม
Enemy slain.
เฮ้ยอะเดี๋ยว
Enemy slain.
เฮ้ยโอ้โห
You have been slain. Shut down.
เงียบๆแบบนี้บารอนหรือเปล่า
On my way.
เฮ้ยนั่นกลับบ้าน มาแล้วอุ้ย
Enemy turret destroyed.
อย่าครับอย่าทำผมขอโทษได้ไหมต้นเกม โอ้
You have been slain.
ย เนี่ย late game ไอ้บัมมันจะแบบตัวหนาขึ้นแล้ว passive มันน่ารำคาญมาก
Inhibitor turret is under attack.
โกง โอ้แล้วมันโคตรลูเซียนนี่แบบสุดยอด
Ally slain.
ไปแล้วครับยาโอ มีมายุนะครับโฮโยเคต้องเลยเพื่อนโฮโยเคต้องโอ้โฮโยเคต้องผมรออยู่เนี่ยเขาจะโฮโยเคต้อง ตอนไหน
Turret lost.
อันนี้มาแล้วครับโฮโยเคต้อง
Enemy slain.
โอ้ย
Enemy double kill.
โอ้ย
Ally slain.
สายคู่ เฮ้ยอย่าทำเป็นห้าวได้ไหมอยู่กันสองคนน่ะห้าวเหรอ
You have slain an enemy.
ห้าวเห รอ เอามันดีเฮ้ยโถ่
Enemy killing spree.
ยไม่ได้สตันแรงมากวับทันด้วยตรงนี้ครับตรงนี้เขาบวกกันแล้ว S S กด Q S S บัมเนี่ยน่ารำคาญสุดแล้วอุ้ยอุ้ยอารีตามมานะผมต้องมาช่วยก่อน
Ally slain.
โอ้โห เนี่ยผมบอกให้เอาบัฟก็ไม่เอาเอาแต่ป้อม
Enemy rampage.
Ally slain.
นี่ไงไหม เฮ้ย ทำไมไม่เชื่อผม ไหนๆก็จะแพ้แล้ว อืม สตันโคตรสวย
Enemy rampage.
แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วนะ
Inhibitor turret is under attack.
<laughs> ไออารีมันไม่ตายอะ เอาไปทำ ภาพหน้าปกแล้วกัน
Nexus is under attack.
<laughs> เท่อยู่ สตันสี่ก่อนบ้านระเบิด
Turret lost.
จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ